ก็ผ่าใช้ทำนั้นแหละ
อ้าวอ้าว
ไม้เรียงกันได้หมด
ไอ้ติ๊ก อ้าว
ไม้นี้นะ ยังไม่ใช้เลย
อาจารย์เราเป็นอะไรหนังอะไรอ้าวโอ้ยคันเจ๊
เอาไหมเดี๋ยวไปเอาให้
มด
จักรจี้
อืม
ตีไปจับมือ
แม่เดี๋ยวไปเอาให้
ไปจับเท้า
อยู่อยู่อยู่ตรงนั้นแหละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องล้ม ดูน้องด้วย หืม
โอ้ยนะจ๊ะนั่งได้ด้วย
ครับ
มาดูนี้
ไม่ได้ไม่ได้ทำไม่ได้ครับ ไม่ได้ หนู ยังเล็กลูกปีนงั้นไม่ได้ครับ
ยังเล็กยังเล็ก จับไม่แข็งจับไม่แข็ง อ่านั่งนั่งทำทำเหมือนทำเหมือนนะเหมือนเกาะเกาะเกาะอ่ะ
นั่งมาไม่ได้ครับ
ตัวจาน
เปียตีไม่ได้ลูกเดี๋ยวหล่นนะ
ให้แมง ให้แมงมุมกัด
เออ
พี่เด้งน้องเลย เธอเอาไฟมาติดเลยก็ได้
ผู้หญิงหรือผู้ชายว่าเหมยฮะ ปีนนู่นปีนนี่นี่
แต่หนูนักบินในตำนาน
<laughs>
เอาเหมือขา
คิวดูฝั่งฝั่งด้วยนะ
อามาเซเปีย
เอาแล้วไหนอะแม่
อามาเซ เปีย
แล้วไหนที่เสียบอ่ะ
จิตรารา
นี่เยอะเลย
จ้าเอ๋
เก็บไดโนเสาร์หลอกบ้าน
วีบอลจ้าเอ๋
เร็ว
วีบอลว่า
อย่าเล่นอย่าเล่นอย่าเล่น
อามาเซ จ้า เอาอามาเซปีละ สวัสดีครับผมแจ็คแปดโพ
เอานิ้วเข้ามาเลย
พี่โบครับน้องๆ อาเหมยอาเหมยอาเหมย